น้ำนิดเดียว สามารถดับมันได้ เพราะการลุกมันไม่ใช่ลุกอยู่ที่ ติด กับ
แห้งนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ เอาผู้ชายต่อเลยครับผู้ชาย ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่างที่บอกไว้การเข้าเหนือลมนะครับ ดูปลายไฟให้ดีว่าลมมันพัดไปทางไหนอย่าชะล่าใจอย่าเล่นเซฟตัวเองไว้
ต่อเลยต่อเลย ต่อเลยครับ
วิธีการเขาบอกไว้ว่าดึงขวดกดตาย ดึงสลักออกหมดเรื่องรักละคนชายมาเสร็จผู้หญิงตามมาหญิงเสร็จชายตามนะครับอยู่ในลักษณะนี้